เอฟ ซี ของสถาปนิกทรงพรวันนี้สถาปนิกทรงพรก็ได้มาถึง องค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ มาถึงแล้วตอนเวลา สิบสี่ อ่า สิบหกจุดสามศูนย์ น นะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับ เพราะว่าหยุด สาม วันนะครับ ผู้คนเยอะมากๆนะครับผม เพราะว่าองค์ท่านใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่ บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนะครับ องค์นี้ ใหญ่มากนะครับ เอฟ ซี ก็เลยพา เอฟ ซี เข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็เข้ามานำชมแล้วก็พร้อมกับไหว้กับสถาปนิกทรงพรนะครับ องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาใช้เวลามาจากหน้าวัดแค่ ห้า กิโลเนี่ย สาม ชั่วโมงนะครับสถาปนิกทรงพรขับรถมาเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะเลยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่เห็นคลิปนี้มีแต่ความสุขความเจริญความร่ำรวย แล้วก็ หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เพราะสถาปนิกทรงพรมาถ่ายทำให้แล้วนะครับ ตามคำขอร้องนะครับ โอมศรีคเนสายนมหา โอมนมัสสิวายะ โอมนะมัสสิวายะนมหาโอม สาธุสาธุ คนเยอะมากนะครับ วันนี้เพราะว่าวันหยุด สาม วันนะครับ สาม ชั่วโมงนะครับ จากหน้าวัดเข้ามาคิดดูแล้วกันว่าจะต้องใช้เวลา มากแค่ไหนอยู่กับรถนะครับ เพราะอย่างนั้นอยากให้ทุกคน ร่วมกัน อนุโมทนาสาธุ แล้วก็อธิษฐานจิตเอานะครับผม สาธุสาธุขอให้ เอฟ ซี ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญครับ